ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอสหัสขันธ์ขอสรุปผลการดำเนินงาน ประจำเดือนมีนาคม ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ดังนี้ค่ะ ร่วมประชุมเตรียมความพร้อมในการจัดโครงการมหกรรมวิชาการเปิดโลกการเรียนรู้ตลอดชีวิต Lifelong Learning สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดกาฬสินธุ์ ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ผ่านระบบออนไลน์ Zoom Meeting ในวันที่ แปด มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ร่วมโครงการมหกรรมวิชาการเปิดโลกการเรียนรู้ตลอดชีวิต Lifelong Learning สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดกาฬสินธุ์ ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เนื่องในวันคล้ายวันสถาปนากรมส่งเสริมการเรียนรู้ ในวันที่ สิบแปด มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดกาฬสินธุ์ การเรียนรู้ตลอดชีวิต จัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านและการเรียนรู้ออนไลน์ คลิปวิดีโอ ความรู้ออนไลน์ อีบุ๊ก และจดหมายข่าวออนไลน์ผ่าน เฟซบุ๊ก และแฟนเพจเว็บไซต์ของห้องสมุดประชาชนอำเภอสหัสขันธ์ กิจกรรมส่งเสริมการอ่านและการเรียนรู้ รับสมัครสมาชิก ลงทะเบียนหนังสือ ยืม คืนหนังสือ และสื่ออื่น ๆ ผ่านระบบเชื่อมโยงแหล่งเรียนรู้ จัดทำจดหมายข่าวประชาสัมพันธ์ ส่งเสริมการอ่านและการเรียนรู้ออนไลน์ประจำเดือนมีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กิจกรรมบ้านหนังสือชุมชน หมุนเวียนสื่อ หนังสือ ประชาสัมพันธ์รับสมัครสมาชิกห้องสมุด และจัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านและการเรียนรู้บ้านหนังสือชุมชน ร่วมกับศูนย์การเรียนรู้ตำบลทั้ง แปด แห่ง กิจกรรมครอบครัวรักการอ่านนำกลับไปอ่านที่บ้าน โดยอาสาสมัครส่งเสริมการอ่าน กิจกรรมห้องสมุดสำหรับชาวตลาด ประชาสัมพันธ์กิจกรรมห้องสมุดและรับสมัครสมาชิกห้องสมุดประชาชนอำเภอสหัสขันธ์ร่วมกับศูนย์การเรียนรู้ตำบล การเรียนรู้เพื่อคุณวุฒิตามระดับ ดำเนินการสอบวัดผลปลายภาคเรียนที่ สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก หลักสูตรการศึกษานอกระบบ ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด และรับการนิเทศจากสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดกาฬสินธุ์ ระหว่างวันที่ สอง ถึงวันที่ สาม มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ สนามสอบทั้ง เจ็ด แห่ง ร่วมโครงการประชุมเชิงปฏิบัติการ เพื่อตรวจสอบคัดกรอง ความถูกต้องของกระดาษคำตอบวัดผลสัมฤทธิ์ปลายภาคเรียนที่ สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดกาฬสินธุ์ ในวันที่ สี่ มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ หอประชุมบูรพา สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดกาฬสินธุ์ ดำเนินการจัดกิจกรรมโครงการพัฒนาเศรษฐกิจดิจิทัล กิจกรรมศูนย์ดิจิทัลชุมชน หลักสูตรการใช้งานดิจิทัลแพลตฟอร์ม ด้านการส่งเสริมการเรียนรู้ตลอดชีวิต และหลักสูตรความฉลาดทางดิจิทัล แปด ด้าน ระหว่างวันที่ สิบสอง ถึงวันที่ สิบสาม มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ ศูนย์การเรียนรู้ตำบลโนนน้ำเกลี้ยง และในวันที่ สิบสี่ ถึงวันที่ สิบห้า มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ ศูนย์การเรียนรู้ตำบลนิคม นำนักศึกษาเข้ารับการประเมินคุณภาพการศึกษานอกระบบระดับชาติ ด้วยระบบอิเล็กทรอนิกส์ e-exam ในวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอเมืองกาฬสินธุ์ ดำเนินการสอบซ่อมภาคเรียนที่สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก หลักสูตรการศึกษานอกระบบระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ในวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ ศูนย์การเรียนรู้ตำบลทั้ง แปด แห่ง ร่วมกับภาคีเครือข่าย ร่วมประชุมคณะกรรมการดำเนินงาน รณรงค์ป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด To be number one อำเภอสหัสขันธ์ ครั้งที่หนึ่ง ในวันที่ สิบเอ็ด มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ หอประชุมชั้นสองที่ว่าการอำเภอสหัสขันธ์ ร่วมกิจกรรมโครงการสร้างความปรองดองสมานฉันท์ โดยใช้หลักธรรมทางพระพุทธศาสนา หมู่บ้านรักษาศีลห้าขยายผลสู่หมู่บ้านศีลธรรม ในวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ วัดโนนอุดมสมบูรณ์ หมู่ที่สอง ตำบลภูสิงห์ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอสหัสขันธ์ ขอมุ่งมั่น สร้างสรรค์แบ่งปันองค์ความรู้สู่ชุมชน สวัสดีค่ะ
พระครูวิจิตรท่านนิมิตจากฟ้าสู่ดิน เป็นหนึ่งของกาฬสินธุ์แดนดินสัตว์ดึกดำบรรพ์